แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น สาม รอง ศูนย์ ครับผม ตัวเน้น สามสี่ กับ ศูนย์ห้า นะครับผม เด่น สาม รอง ศูนย์ เน้น สามสี่ กับ ศูนย์ห้า รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ สิบสี่ ครับผม ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นศูนย์นะครับ เด่นสามรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมห้า สาม สี่ครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผมศูนย์ ศูนย์ ห้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาห้า สาม สี่ครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ห้าครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามรองศูนย์ครับผมเด่นรองรวมกันได้สามศูนย์นะครับ เด่นสามครับผม เด่นสามตัวห้า สาม สี่ครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ สาม สี่ครับผม สาม สี่กับสาม ห้านะครับ ต่อไปเป็นรองครับผมรองศูนย์นะครับผมรองสามตัวศูนย์ ศูนย์ ห้าครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้ศูนย์ ศูนย์ครับผม ศูนย์ ศูนย์เราก็จะแปลงเป็นศูนย์ สองด้วยนะครับผมศูนย์ สองตัวครับ สุดท้ายเลยศูนย์ ห้าครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมห้า สี่ครับ ชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วจะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันแค่ชุดเด่นห้า สี่ตัวเดียวครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นสามรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวห้า สาม สี่ รองสามตัวศูนย์ ศูนย์ ห้าครับผม เด่นสามรองศูนย์นะครับ เด่นสามตัวห้า สาม สี่ รองสามตัวศูนย์ ศูนย์ ห้าครับผม เด่นสองตัวครับผม สามศูนย์ สามสี่ สามห้า รองสองตัว ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ตัวกันห้าสี่ครับผม เด่นสองตัวนะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า รองสองตัว ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ตัวกันห้าสี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองศูนย์นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับ เด่นสามรองศูนย์ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามสี่ครับผม สามสี่กับศูนย์ห้านะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามสี่กับศูนย์ห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ